สวัสดีค่ะ ใหม่ดาวิกานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดแร้งค่ะ ตอนนี้ก็มาบวงสรวงมาไหว้ค่ะ ท้าวศรีสุดาจันทร์ก่อนที่จะเริ่มเปิดกล้องค่ะ ก็มากันเองค่ะ วันนี้ใหม่ก็ชวนน้องเฟิร์นมาด้วยค่ะ ก็รับบทเป็นตันหยงก็ เล่นคู่กับ แม่หยัวนะคะ ก็ มา มาเจอก่อนมาไหว้ก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะได้เล่นกัน ด้วยกันไหม ตันหยงตันหยง ตันหยง ค่ะวันนี้เราก็มีแบบนางรำมารำถวายด้วย แล้วก็มีเครื่องมาถวายแบบ แม่ด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นตรงเอ่อเป็นจุดที่ เหมือนท้าวศรีสุดาจันทร์แบบ ใช่
น้องเฟิร์นรับบทเป็นอะไรคะ
เป็นตันหยงค่ะ เป็นสนมเอกนะคะ
อืม
ไปแล้ว เลิศมากค่ะ ใส่โคนมา สวยงามมากๆค่ะ เราไปดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ ดีใจมากที่ได้มา
ค่ะค่ะ
ต้องถามไปทำ